สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกหัวหอมหรือต้นหอมนะคะ วันนี้จะเป็นหอมแบ่งที่ยายปังจะพาขยายปลูกง่ายๆค่ะ หอมแบ่งนี้จะแตกกอได้เร็วมาก หัวจะไม่เน่านะคะ เพราะว่าเราเอาลำต้นเขามาปลูกเลยค่ะ ได้กินเร็วติดง่าย แตกกอลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม หอมแบ่งนะคะ ถ้าเกิดมีใบเหลืองที่ลำต้นนะคะ ใบแห้งนะคะ ให้เด็ดทิ้งเลย ส่วนกระถางนี้นะคะยายปังก็ปลูกเอาไว้นะคะกำลังแตกกอยายปังก็เด็ดใบล่างออก ส่วนหอมแบ่งนะคะ ที่ยายปังจะพาขยายเนาะยายปังก็ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะยายปังก็จะถอนต้นเขาเลยนะคะ เราจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ ต้องให้รากเขาติดด้วยนะคะ เราก็จะไปดูกระถางนะคะ ส่วนกระถางเนาะ เราจะใช้กระถางแบบไหนก็ได้ค่ะ ใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถาง ทำให้ดินชุ่มชื้นระบายน้ำได้ดีนะคะ ส่วนดินนะคะยายปังก็จะใช้ดินถุงค่ะ ที่เราหาได้ง่ายๆเนาะ จะเป็นดินชนิดไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นดินร่วนซุยค่ะ วันนี้ยายปังก็จะใช้เป็นดินก้ามปู ดินจะร่วนซุยมากเลย เพราะว่าเราลดน้ำไปนะคะ เขาจะไม่อุ้มน้ำ หัวหอมของเราจะไม่เน่า ระบายน้ำได้ดีนะคะ เราก็มาแบ่งหัวหอมของเราออก ให้มีรากติดด้วยนะคะยายปังก็จะมาเด็ดใบออกครึ่งหนึ่งค่ะ จะเด็ดสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไว้ยาวกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะก่อนที่เราจะปลูกต้นหอม ให้เรารดน้ำให้ดินชุ่มก่อน รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ต้นหอมของเราปลูกได้เลยค่ะ เสียบลงไปเลยนะคะ จะใช้ไม้จิ้มเป็นหลุม หรือจะใช้นิ้วมือของเราจิ้มเป็นหลุมแบบนี้ก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ กะระยะห่างให้พอดีเลยค่ะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำอีกครั้ง ให้หัวหอมของเราติดดีก่อนเราถึงใส่ปุ๋ย ช่วงที่แตกกอนะคะยายปังก็จะมาพรวนดิน เราก็จะใส่ปุ๋ยไป ด้วยนะคะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปันใช้ใส่เนาะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ เป็นขี้วัวหรือมูลวัว จะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียม มีธาตุอาหารมากมายเลยค่ะ ก็จะใช้โรยๆแบบนี้เลย โรยเสร็จแล้วนะคะยายปังก็จะใช้น้ำรดตามเลยค่ะ ปุ๋ยของเราก็จะค่อยๆย่อยสลาย ส่วนกระถางนี้นะคะยายปังก็ปลูกเอาไว้เหมือนกันค่ะ เราจะขยายเอาไว้ เก็บกินในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ เวลาเราต้องการใช้นะคะเราก็มีผักของเราหลายๆอย่างนะคะ ปลูกในกระถางก็มีผักของเราไว้เก็บกินเหมือนกันค่ะ ลองทำดูนะคะ ขยายหัวหอมนะคะ ขยายง่ายๆเนาะ เป็นหอมแบ่ง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ